ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Mini World Block Art เกมแนว sandbox เสริมสร้างจินตนาการ ที่สามารถเล่นได้ทั้งบน PC และมือถือกับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเล่น สี่ map โหมดไขปริศนา ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามี map ไหนบ้าง map แรกที่จะมาแนะนำนะครับนั่นก็คือ map Block lie บล็อกแห่งกาลเวลา เขาก็จะทำให้เราเนี่ยได้คิดวิเคราะห์เพื่อผ่านด่านในแต่ละด่าน ก็จะเพิ่มระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆถือว่าเป็นหนึ่ง map ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เริ่มต้นของ map นี้นะครับ เขาก็จะมีเลเวลให้เรา แต่ณปัจจุบันเนี่ยเลเวลของเราก็จะเป็นศูนย์นะ แล้วก็ตัวละครของเรานะครับ ก็จะเป็นตัวละครน่ารักน่ารักแบกหมีอยู่ข้างหลังแบบนี้น่ารักมากๆนะครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆฮะช่วงแรกเขาก็จะเป็นการสอนเราก่อน เขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะเล่นแบบภาษาอังกฤษ หรือว่าจะเล่นแบบภาษาไทยนะครับ อ่ามีป้ายบอกเนาะแน่นอนนะครับ ผมเลือกเป็นภาษาไทยแล้วกัน เข้ามาแล้วนะครับ ก็เดินตามเส้นทางก่อนได้เลยทำตามเขาแนะนำนะครับ แล้วก็ในแบบนี้นะฮะเขาก็จะมีรายละเอียดขึ้นทางด้านขวาเมนูด้วยนะ ถ้าเราเดินไปถึงจุดเป้าหมายแล้ว เนี่ยอย่างอันนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าคือปุ่มที่ไร้ซึ่งพลัง เราเดินไปก็จะไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าจะเป็นการแนะนำเฉยๆแต่เวลาเราเฉียบก็จะมีเสียงเนาะ เดี๋ยวผมเล่นเป็นมุมมองแบบนี้ละกันนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นง่ายขึ้น วิธีการเล่น เหยียบปุ่มเพื่อเกิดสิ่งต่างๆ ไม่มีคำอธิบายเพิ่มเติม ให้ลองผิดลองถูกดูนะ มีเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับ เหยียบป้าย การฝึกสอนครั้งที่หนึ่ง ปุ่มสีเขียว มีท่าที่สร้างบล็อกที่ลิงก์กันไว้ นี่เราก็มาเหยียบปุ่มสีเขียวนะครับ สตาร์ทโตก่อนนะฮะ อะไรเอ่ยอีกอันนึงแล้ว ปุ่มสีแดงเวลาเราเหยียบก็จะทำลายบล็อกที่กั้นอยู่ มันจะมีพื้นที่หายไปนะครับ เวลานั้นเราสามารถสังเกตได้เนาะ แล้วก็ปึ๊บ อะไรเอ่ยตรงนี้ ถ้าเห็นบล็อกที่มีแค่ขอบอากาศเราก็ไปเหยียบนะครับ อันนี้คือสีเขียว โดดป่ะ ตึ้ง เขาก็จะสร้างเส้นทางมาให้เราเนาะ อันนี้เป็นหมวดฝึกสอนนะครับ ไปต่อนะครับผม เข้าสู่เส้นทางถัดมา อันนี้เริ่มเลเวลหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมีความยากเพิ่มขึ้นมาหน่อย ซับซ้อนมากขึ้น ไปครับ หาปุ่มเหยียบก่อน อ่า สร้างสะพานให้เราแล้วใช่ไหมไปต่อนะครับ ข้างหน้ามีปุ่มสีแดง ทำลายสิ่งกีดขวางนะครับ เดินขึ้นมา โอ้ เขาทำฉากสวยอยู่นะ สีเขียวนะครับ สร้างสะพาน สีแดงนะครับ ทำลายขีดกั้น อย่างที่เห็นนะเลเวลหนึ่งมันก็จะง่ายหน่อยเนาะโอ้ย ต่อมานะครับ การฝึกครั้งที่สอง เหยียบอะไรเอ่ยดูครับ ปุ่มบันไดทำให้เราสามารถปีนบล็อกได้ แต่ buff จะหายไปนะครับ เมื่อตกลงพื้น แล้วก็เราจะเดินช้าลงนะครับ อ่า ปุ่มบันไดนะครับแบบนี้ ไปต่อครับผม เข้าสู่เลเวลสองโอ้ เส้นทางมีเยอะเลย เดี๋ยวเราต้องเข้าตรงจุดโน้นใช่ไหมก่อนอื่นนะครับ ผมเดินมาตรงนี้ก่อนนะครับเหยียบปุ่มสีเขียว อ่าสร้างสะพานแล้ว โอ้ยตก ขึ้นใหม่กันปุ๊บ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  อ่าอันนี้เป็นปุ่มบันไดนะครับเหยียบบัฟบันไดขึ้นสะพานไปเลย ปุ่มเขียวครับเหยียบครับผม สร้างไป เลเวลสองนี่ก็ง่ายๆเนาะ ฮัทช่อ อ้าว อ๋อนี่ไงปุ่มสีแดง เหยียบนะครับ เส้นทางเปิดแล้ว ชิบชิบชิบหาก่อนนะครับอ่าปุ่มสีแดงตรงนี้อีก เหยียบเข้าไปอีก อยู่ตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บเปิดเส้นทาง แล้วก็มีปุ่มสีเขียวโอเค เราไประดับต่อไปนะครับ เล่นเพลินอยู่นะโดดลงเลยปุ๊บ ว้าวด่านสามนะครับ เดี๋ยวหาจุดที่เราจะไปก่อน อ่าโอเคนะครับ เมื่อรู้จุดที่เราจะไป <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยก่อนอื่นเอาง่ายก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเหยียบปุ่มสีเขียวนะครับตามเส้นทางอ่าเปิดผ่านสะพาน ตรงไหนมีอีกเปล่า โอเค เดี๋ยวเราก็น่าจะต้องมาแถวๆนี้นะครับโอเค เหยียบปุ่มสีเขียวตรงนี้แล้วเนาะสร้างสะพานนะครับ แล้วก็เหยียบปุ่มบันได เพื่อได้ปั๊บแห่งการปีนปีนป่ายนะครับเดินขึ้นมา เราก็ตรงไปครับตรงไป มีปุ่มสีแดงตรงนี้ด้วยนะครับ แต่เราเหยียบสีเขียวก่อนนะครับ บึ้ง เราก็ยังขึ้นไม่ได้นะครับ แต่เราสร้างเส้นทางไปแล้ว เราก็เดินกลับมาก่อน ชึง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 นี่บันไดนะฮะ เหยียบปุ่มสีเขียวตรงนี้อีก <laughs> สีเขียวสีเขียวฟลิป ต้องใช้ความคิดมากขึ้นหน่อยนึง เหยียบปุ่มสีแดงแล้วนะครับตรงนี้ อ่าตรงนั้นลดไปแล้วนะครับ เราก็สามารถปีนป่ายขึ้นไปได้แล้วเนาะ วิ่งไปเลยจังหวะนี้ ดึง ไปครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนบึ้ง ปุ่มสีเขียวนะครับสร้างสะพาน แล้วก็ปุ่มสีแดงอ่าเส้นทางเปิดเรียบร้อย ต่อมาเป็นเลเวลสี่เลเวลสี่นะครับประตูน่าจะอยู่ตรงนี้เนาะแต่เราต้องทำตามเงื่อนไขก่อนนะครับ เดี๋ยวหาก่อนนะครับปุ่ม ปุ่มที่เราจะขึ้นปุ่มที่เราจะเดิน อ่ามีปุ่มบันไดตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นปุ่มสีเขียว เดี๋ยวเราจะเก็บปุ่มข้างล่างให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะมีปุ่มเดียวหรือเปล่า โอเคก็ตามนั้นครับผม คราวนี้ก็ขึ้นปุ่มบันไดเลยครับ ชึบ อ่าปุ่มสีแดงอยู่ตรงนี้ เหยียบเข้าไป เสียเขียวอยู่ตรงนู้นนะครับ เราค่อยๆลงฮะ ลงเยอะเดี๋ยวตาย ประตูยังไม่ถูกทำลายนะ สงสัยเราต้องขึ้นไปใหม่ ขึ้นบันไดไป ไปให้สูงที่สุด จึ๊บ อ่าอ๋อเส้นทางตรงนี้นั่นเอง เราก็ไปผิดทางฮะลงไปซะเยอะเลย ตรงนี้มีปุ่มสีแดงอ่าทำลายนะครับ ลงไปตรงนี้ก็มีสีแดงอีกแล้ว น่าจะเปิดเส้นทางล่าง ชึบโอ้เส้นทางเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ มีปุ่มสีเขียวตรงนี้ อ่าสร้างบล็อกไป จำได้ว่ามันมีอีกเนาะนี่ไงนี่ไง จึง ขึ้นไปครับ เหยียบ และก็สีแดงตรงนี้ ปลึง ว้าว ว้าว <laughs> ประตูน่าจะเปิดแล้วหรือเปล่าอ๋อนี่ไงนี่ไง ปุ่มสีแดงนะครับเปิดประตูอยู่ตรงนี้เข้าไปสู่ด่านต่อไปก็ลองไปไขปริศนากันดูแล้วกันนะครับกับด่านนี้ map ต่อมาแบบที่สองที่จะมาแนะนำนะครับก็จะเป็นในส่วนของ map โรงงานนรกสามเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับถ้าปล่อยหลุมไว้แบบนี้เมืองอาจจะถูกทำลายก็ได้คุณจึงต้องกระโดดลงมาเพื่อหยุดมันหลังจากที่กระโดดหลุมกลางเมืองก็โผล่มาที่นี่ map แนวไขปริศนา parkour และต่อสู้ให้เราหาทางออกจากที่นี่ถ้าเล่นไม่ผ่านนี่คือตัวช่วยห้องแลบนรกสามมาถึงเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้เรานะ ไอเทมชิ้นแรกเปิดร้านค้าก็จะมีพวกแฉลงขายมีกุญแจตู้ล็อกเกอร์มีกล่องปฐมพยาบาลมีไก่หอมๆนะครับและก็มี medkit กล่องปฐมพยาบาลนะครับสามชิ้นไก่สามตัวนะ <laughs> แล้วก็ใบ scroll warp เอาไว้ warp กลับจุดเกิดนี่ก็คืออุปกรณ์ติดตัวของเรามาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับ อ่านป้ายก่อนนะครับแบบนี้สร้างหนึ่งร้อยหกสิบวันในเกม เงื่อนไขนะครับประตูวาร์ปของเรา เกิดขัดข้องนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้แล้ว เราก็ต้องทำการแก้ไข เดินไปก่อนนะครับ เครื่องหมายชี้มาจุดนี้โอ้ยเสียงซ่าดูเหมือนว่าสายไฟจะขาดต้องไปหาสายไฟมาซ่อม หาสายไฟก่อนนะครับ นี่เขามีลูกศรบอกด้วย โดดขึ้นไป โดดขึ้นไป ลูกศรฮะตามทาง ชึบ ไปตามลูกศรก่อน ชึบ บันไดตรงนี้ โอ้ตก ขึ้นนิดหน่อยก็ตกแล้วจะเกิดไปเลยเนื้อ โอ้ยเกือบตกเกือบตก เส้นทางยากนิดนึงนะครับ เดินไปตามลูกศร ตรงไหนเนี่ยเอานี่ไง นี่คือสายไฟ เอาไปซ่อมประตูนะครับ ได้สายไฟมาแล้วแบบนี้ ซ่อมไปนะครับกดใช้งาน ชึบ ใส่เลขนะครับ เปิดว้าวเปิดแล้วมีป้ายนะครับตรงนี้ข้างหน้ามีป้อมปืนอยู่ต้องหาอะไรมาทำลาย เดินดูเส้นทางก่อนนะครับ ประตูล็อกอยู่ต้องการกุญแจ ห้องนี้ยังเข้าไม่ได้ เรามาสำรวจห้องนี้ก่อนนะครับ ชึบชึบ โอ้ ฉากสวยนะเนี่ย แบบนี้ถือว่าทำดีเลยนะครับ จะทำอะไรได้เนี่ย เหมือนเส้นทางแถวนี้ไม่มีอะไรนะ ใช่ไหม อ่ะไปทางต่อไปก่อนแล้วกัน เจ้าประตูบ้าอย่าขวางทางข้าให้ข้าเดิน ไอ้ <laughs> ให้ข้าเดิน ห้องนี้ล่ะ ห้องเก็บเชื้อเพลิง เราไม่ต้องสนใจนะครับ เราเดินตามทางก่อนแล้วกัน ชืบ หืม อ่าตรงนี้มีกุญแจ กุญแจอะไรเนี่ย กุญแจตู้ล็อกเกอร์ใช้เปิดตู้ล็อกเกอร์ user to open เราต้องหาหีบที่ซ่อนอยู่นี่ไงกุญแจ แจเปิดประตูนะครับได้มาแล้ว มีอะไรอีกไหม โดดขึ้นมาอย่างยากเย็น ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ชึบ ลงมา ไขดูครับเรียบร้อย มาสู่ด่านต่อไปแล้ว ทางนี้ล่ะ ในตู้ล็อกเกอร์อาจจะมีสิ่งของที่ต้องการก็ได้แต่มันล็อกอยู่ เรามีกุญแจไง เรามีกุญแจครับ หรือตู้ข้างบนเราไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้ ต้องเปิดให้หมดนะฮะ อยู่ไหน สิ่งของที่เราต้องการ เปิดให้หมด เปิดให้หมด เหมือนจะไม่มีอะไรซ่อนเลยนะครับโรงงานนรก <laughs> ไม่นะเอ้ยนี่ไง โอ้ปืน โอ้เยอะเลย เก็บได้เยอะเลยนะครับ ถึง ถึง โอเคน่าจะไม่มีอะไรหรือเปล่า อ่าตรงนี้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 ยังไม่ได้เปิด หมดแล้วครับ แต่อาวุธมาแล้ว แบบนี้เราก็ต้องไปทำลายป้อมปืน เรียบร้อยครับ เคลียร์ไป หมดแล้วปะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยจะตาย กินเลือดก่อน อ่านั้นด้วย อีกอันหนึ่งป้อมหนึ่ง เรียบร้อยครับผม เส้นทางถัดมา ที่ถ้าทางไหนไม่ผ่านนะครับเราสามารถดูโฆษณาได้นะถ้าใครเล่นมือถือจะผ่านด่านได้ง่ายนะครับเผื่อเราติดด่านไหนก็ดูโฆษณาไปก็ได้เนาะ ต้องไปหาบัตรมารูดนะครับสำหรับประตูนี้ โอ้เส้นทางเยอะเลย นั่นก็แท่นยิงสินะ แผนที่ถัดมานะครับที่จะมาแนะนำก็จะเป็นแผนที่นี้เลยครับผีแม่ชีเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับโหมดไขปริศนาเริ่มต้นสตาร์โตเขาไม่มีไอเทมอะไรมาให้เราเลยนะ โอ้มีป้ายเต็มเลยสามารถเจอสวิตช์ได้ในกล่องและด่านนี้มีระยะเวลาให้เราสามสิบนาทีนะครับป้ายอื่นล่ะคุณมีห้าชีวิตเอาสวิตช์ไปเปิดประตูสิบเจ็ดบาน ตามมุมบ้านนะครับแผนที่จะเจอประตูมีสวิตช์ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดอันแต่คุณต้องใช้สิบเจ็ดอันก็น่าจะไม่มีอะไรเนาะสำรวจแมปมานะครับ อ่าตรงนี้เราสามารถมุดได้นะ มุดหลบหลบผีได้เนาะ <laughs> เอาชีวิตรอดจะรอดไหมเนี่ย เอาตรงนี้เราหลบได้ด้วย ไปครับ น่ากลัวจริงๆ เอ้ยเสียงเปิดประตูเอาเรื่องเอาแล้ว ไขปริศนานะครับ <laughs> เสียงเปิดประตูอยู่ท่านี้ เอ้ย เสียงผีใช่ไหม ไม่นะ ไม่ กลัวไว้ก่อน ผีแม่ชี ห้องนี้เข้าไม่ได้ครับ ห้องบูชายัน เฮ้ย ห้องเยอะมาก นั่นไงนั่นไง ใช่ไหม บวกสิลองสิ เออทำไมผีไม่ใช่น่ารักจัง <laughs> เห็นแล้วขนลุกเลยครับ ผมว่าเพื่อนๆต้องไปลองเล่นดูนะฮะมันแนะนำแบบเฉยๆว่าแบบนี้ น่าสนใจนะครับ อ่าโดนตีทีเดียวตายเลยครับผม <laughs> สวิตช์ สวิตช์ นี่ไงสวิตช์ สวิตช์เราต้องใช้สิบเจ็ดอันเปิดเปิดเปิดประตู เปิดประตู อ่านี่เปิดประตูนะครับ สวิตช์สองอันในนี้ เปิดให้หมด ดูก่อนนะฮะ อันไงตรงนี้ ตรงแบบนี้ อ้าวเรียบร้อยไปแล้ว ไอ้มีธนูด้วย อย่างนี้เราก็สู้แม่ชีได้ครับ ไม่ได้ให้แค่นี้อย่างเดียว แม่ชีหรอ แม่ชีติดประตู แม่ชีติดประตูแมปถัดมาที่จะมาแนะนำนะครับในโหมดไขปริศนานี้มาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นแมปอะไรนั่นก็คือแบบนี้นั่นเองแมปหาสวิสลองไปเล่นดูนะครับ สตาร์โตเขาก็จะมี item ให้เราก็จะเป็นนมวัวขวดเอาไว้ฟื้นฟูค่าความหิวนะครับแล้วก็ลบ buff ออกจากเราแล้วก็ item อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นขนมปังหอมๆก็เอาไว้ฟื้นฟูค่าความหิวแล้วก็เพิ่มเลือดของเรานั่นแหละนะครับ หาสวิตช์นะฮะ ฉากนี้จะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ ในระหว่างทางเนี่ยเราก็ควรที่จะ save ด้วยเนาะ ประตูหนึ่งนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเดินกลับมาไกล ตัวของเราล่ะ เหมือนได้ยินเสียงใครเลย เวลาไม่จำกัดอ๋อ แสดงว่าเราต้องโดดขึ้นไปนะฮะค่อยๆโดด ชึบ แล้วก็นี่ไงอ๋อกล่องอยู่นี่กล่องอยู่นี่ หาเจอแล้วนะครับสวิตช์ ชึบ ชึบลงมา โอเค เปิดประตูครับ ไขปริศนา หญ้าค่อนข้างเยอะ อ๋อนี่อยู่นี่เอง แม่เราก็ไปซะไกลเลย คิดว่า มันอยู่ข้างบนนะครับเหมือนด่านที่แล้ว เจอแล้วนะครับ ด่านที่สามไปต่อ save ก่อน ก็เนี่ยนะครับทั้งสี่แบบในโหมดไขปริศนาถ้าใครชอบใช้ความคิดพิชิตเอาชนะด่านสามารถไปลองเล่นในโหมดไขปริศนานี้ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้มีเฉพาะแค่สี่แบบนี้เท่านั้นถ้าอยากโหลด map อื่นๆให้เข้ามาที่ Mini Gallery เลือก map เฉพาะของเราและก็เลือกข่าวเด่นก็ได้นะครับเลือกโหมดที่เราอยากจะเล่นนะครับอย่างที่เกริ่นคลิปนี้เป็นปริศนาใช่ไหมครับก็เข้ามาที่ไขปริศนาได้เลยเนี่ยเขาก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยครับและถ้าเพื่อนๆชอบเกมนี้นะครับ Mini World Block Art ลิงก์ Download เนี่ยผมก็ใส่ไว้ใต้ล่าง description แล้วไป Download เล่นกันได้เลยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมและก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าขอตัวลาไปก่อนใน part นี้นะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย นอกจากนี้เกม Mini World Block Art ก็ยังมีคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายให้เพื่อนๆได้รับชม เพื่อนๆสามารถติดตามได้หลากหลายช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรือจะเป็น TikTok ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ